สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับได้คุยกับน้องส้มนะภรรยานะว่า เราน่าจะทำคลิปดีๆเกี่ยวกับ การเตรียมตัวนะครับสำหรับคนที่ท้องนะครับก็เลยว่าจะเริ่มต้นด้วยคำถามแรกสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะถามเป็นคำถามว่าเมื่อรู้ตัวว่าเราท้องแล้วนะครับอะไรที่เราไม่ควรทำบ้างนะครับก็เดี๋ยวให้คุณแม่ส้มมาให้น้องส้มนะตอบนิดนึงจะใช้แม่ส้มหรือน้องส้มดี ใช้แม่ส้มแล้วกันนะก็เผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็เรียกแม่ส้มแล้วกันเนาะง่ายดีเนาะแล้วก็จะได้พอรู้คร่าวๆครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับท่านที่ท้องเป็นอาชีพแล้วนะครับก็ โอเคแล้วก็น่าจะพอเข้าใจอาจจะไว้ทบทวนเผื่อบางอย่างได้ลืมไปนะครับก็เดี๋ยวให้น้องส้มเป็นคนตอบนะว่าอะไรที่เราไม่ควรทำบ้างเมื่อเรารู้ว่าท้องแล้วนะครับก็สำคัญนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามไว้นะครับเราจะทำคำถามพวกนี้เป็นซีรีส์นะครับตั้งแต่เนี่ยครับรู้ว่าท้องไปจนถึง ท้องแก่ไปจนถึงเตรียมตัวก่อนคลอดจนคลอดลูกออกมาเนี่ยครับเราจะทำไล่ไปครับตอนนี้ก็ ในท้องก็ใกล้เคียงแล้วนะครับก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยทำไว้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ เริ่มต้นในคำถามแรกนะครับเชิญเลยครับว่าอะไรที่เราไม่ควรทำเมื่อรู้ว่าท้องแล้วครับ
จริงๆพอรู้ว่าท้องก็
เสียงดังนิด
ทำทุกอย่างปกตินะคะก็ทำได้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าก็ให้ลดความเร็วลงมาหน่อยแบบจะทำอะไรก็ค่อยๆทำเพราะว่าช่วงแรกมันเหมือนเรียกว่าอะไร ยังฝังตัวไม่ดีใช่ไหม
อ๋อ
เราก็ควรจะทำแบบช้าๆหน่อยแต่ก็ทำทุกอย่างได้ปกติอะค่ะแต่ว่าการเป็นคนท้องเนี่ยก็ต้องสังเกตตัวเองด้วยเพราะว่าแต่ละคนก็ภาวะร่างกายก็ต่างกันเนาะ
ครับ
บางคนก็แบบยืนนานๆได้ทำอะไรได้แต่บางคนก็แบบยืนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ทางที่ดีพอรู้ว่าท้องอะก็ควรจะไป หาคุณหมอ ฝากครรภ์แล้วก็คุณหมอก็จะได้ตรวจภาวะของแบบร่างกายว่า มดลูกเราเป็นยังไง ระดับฮอร์โมนของคุณแม่แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะส่งผลกับการตั้งครรภ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แล้วอะไรที่ไม่ควรทำบ้างอะไม่ควรทำเลยจะดีกว่าอย่างเงี้ย
ไม่ควรทำเลย แรกๆเนาะเขาก็จะบอกว่าห้ามกระโดดข้าม แบบกระโดดแรงๆอ่ะ
อ๋อวิ่งได้ไหม
ข้าม วิ่งก็ไม่ควรไหม
ไม่ควรแล้วเวลาต้องยกของนะครับ
มันแรงอยู่นะ ก็ยกของก็ได้แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าหนักมากแล้วแบบฝืนแบบยกขนาดนั้นก็จะอันตรายนิดนึง
อ๋อ
ก็ห้ามเอื้อมห้ามเอื้อมสูงๆห้ามอะไรอีก
ทำไมถึงห้ามเอื้อมสูงนะเผื่อมีคนอยากรู้ว่าทำไมไม่ให้เอื้อมสูงนะ
เขาบอกว่า <laughs> เหมือนสรีระมันจะทำให้ กับแบบ ตึงๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเท่าที่ผมทราบมาเนาะก็เหมือนกับเวลาเราเอื้อมสูงๆนะเราใช้ทั้งตั้งแต่แขนแล้วก็กล้ามเนื้อส่วนด้านข้างเนี้ยยาวไปจนถึงข้างล่างซึ่งภายในอ่ะถ้าเกิดเหมือนที่เมื่อกี้แม่ส้มบอกว่าถ้ามันยังก่อตัวไม่ดีก็อาจจะทำให้ลูกน้อยหลุดได้นะครับก็เป็นข้อควรระวังที่ผู้ใหญ่เขาก็สอนมาก็ ฝากบอกต่อกันมาแล้วก็เราก็ระวังไว้ก็เพื่อจะให้เขาอยู่กับเรานะครับตอนยิ่งช่วงระยะแรกๆเป็นช่วงที่สำคัญนะครับแล้วมันมีอะไรที่กินได้หรือกินไม่ได้บ้างไหม
ก็กินอาหารที่มีประโยชน์และอะไรที่คิดว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะคือแบบแต่ละคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเรามีอะไรที่แบบชอบกินแล้วมันไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าเราตัวคนเดียวแล้วกินได้ไงเช่น
อะไรอ่ะเช่น
ของหมักดองอะไรแบบนี้ผลไม้ดองเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ไม่รู้เนาะมันสารเคมีด้วยหนึ่งเชื้อโรคด้วยอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้ติดเชื้อท้องเสีย ก็
ใช่อีกหนึ่งอย่างเราที่เขาบอกว่าไม่ควรท้องเสียเนาะ เพราะว่าการท้องเสียไอ้ข้างล่างที่มันเกิดการบีบตัวนะก็อาจจะมีผลได้สำหรับบางท่านนะ หลายท่านที่มีลูกยากที่พอทราบมาก็คือเกิดหนึ่งภาวะคือท้องเสียบ่อย ก็อาจจะทำให้มีปัญหาด้านนี้ได้ด้วยก็ยังไม่ฟันธงนะแต่เพียงแค่ มันก็เป็นไปได้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอแรกนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะครับจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เราก็จะมีทำคลิปออกมาเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเพียงคลิปแรกของเราเท่านั้น หวังว่าทุกท่านจะกดติดตามเราแล้วก็คอยดูกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย